สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันที่ 16 เดือนกุมภา เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่พระบรมศาสดาแสดงโอวาทปาติโมกข์ ที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์นะครับวันเพ็ญเดือน 3เรียกว่าเป็นวันมาฆบูชา ที่พระพุทธองค์ทรงประกาศ พระศาสนาหัวใจ พระศาสนาคือ การ ไม่กระทำบาปทั้งปวง การทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็ การทำแต่ความดีนะครับนี่เป็นหัวใจพระศาสนา แก่ พระภิกษุที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับพระอรหันต์ที่มาทั้งหมด 1,250 รูปนะครับ คนที่มาก็ล้วนเป็นแต่เอหิภิกขุอุปสัมปทาที่พระพุทธองค์ทรงบวชให้ 3 ท่านเหล่านั้นบรรลุอรหันต์ทั้งหมด 4 วันนั้นเป็นวันพระจันทร์เสวยฤกษ์หรือพระจันทร์เต็มดวง 4 อย่างนี้เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตคือวันมาฆบูชาคือวันนี้นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เลยถือเป็นฤกษ์ดีนำพระเกจิอาจารย์นำพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นองค์ครู ออกมาทำคลิปนี้นะครับ คลิปที่พ่อใหญ่มหาทำในวัน เพ็ญเดือน 3วันมาฆบูชานี้เป็นคลิปพระสมเด็จองค์ครูนะครับ ดังนั้นองค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นองค์ที่ เป็นองค์ดาราองค์ครูที่พ่อใหญ่มหาได้ นำมาเป็น ต้นแบบในการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับเป็นไงครับคลาสสิกนะครับองค์นี้เป็นพระ ยุค กลางนะครับเป็นพระยุคกลาง ลักษณะ ดูเป็นเนื้อปูนเปลือกหอย ผสมผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ ดูด้านในเนี่ย เนื้อด้านในเนี่ยจะต่ำนะครับเพื่อนๆเนื้อนี้จะต่ำนะครับแต่เนื้อด้านนอกซุ้มระฆังนี่จะสูงนะครับ เนี่ย ตามตำราเลยนะครับเนี่ยองค์นี้คลาสสิกนะครับ พ่อใหญ่มหานี่หวนแหงมากนะครับองค์นี้ เราดูเกศสิครับเนี่ย เกศเนี่ย สะบัดพริ้วนะครับอ่อน จดที่พื้นซุ้มระฆังนะครับนี่จดที่พื้นแล้วก็สะบัดขึ้นมาเห็นไหมครับ ดูสวยงามนะครับแล้วเราก็จะเห็น ลักษณะหน้าเนี่ยเป็นวงรีนะครับเหมือนเมล็ดพริกไทยนะครับ ลำคอเรือนราง แล้วเราเห็นเป็นลักษณะเนื้อองค์พระนี้แตกรากผักชีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ คลาสสิกนะครับองค์นี้ ลักษณะเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเหมือนเนื้อทุ่งนานะครับนี่เหมือนเนื้อดินนะครับพ่อใหญ่มหาชอบส่วนตัวชอบอย่างนี้นะครับเพราะเห็นองค์ครู หลายองค์นะครับในตำนาน อยู่ในทำเนียบพระสมเด็จเนี่ย เนื้อวันนะเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงแรกๆที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษาพระสมเด็จเนี่ยมาเนี่ย เกือบ20 ปีนี่ก็สะสมมาตลอดเรียนรู้ลักษณะอย่างนี้นะครับ จนช่วงได้อยู่บ้าน ช่วง2 ปีผ่านมานี้โควิดนะครับ มีเวลาจึงนำออกมาทำคลิปก็ได้ เอาองค์ที่มีลักษณะเนื้อวันนะอย่างนี้เป็นองค์ครูนะครับ ดูนะครับเนี่ย แตกรากผักชีเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนเนื้อหาด้านในเนี่ย ก็เหมือนงาช้างนะครับสีเหมือนงาช้าง แกร่งนะครับลักษณะเนื้อนี่ม้วนนะครับ ม้วนเข้าไปหา ตัวเองนะครับด้านในนะครับเป็นลักษณะม้วนเห็นไหมครับนี่ ม้วนเข้ามาด้านในซุ้มระฆังเลยนะครับเนื้อนั่น ด้านนี้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับม้วนหดเข้ามานะครับเนี่ย ดูสวยงามนะครับม้วนหดเข้ามา องค์นี้นะครับเป็นองค์ครูนะครับเพื่อนๆ ก็ดูพิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับเราศึกษาเราใช้ตามองใจพิจารณา เราไม่ต้องใช้หูศึกษา ถ้าคนไหนใช้หูศึกษาฟังแต่ ตำนานฟังแต่การเล่านิทานเนี่ยเรา จะไม่ได้พระสมเด็จแท้นะครับ เพื่อนๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกแค่นั้น เราดูเส้นมะครับพิมพ์นะครับเนี่ย เส้นมะครับพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนา ก็อยู่ที่ครูบาอาจารย์จะพาเรียกนะครับ บางท่านถึงกับเรียกว่าเส้นซุ้มประตูก็มีนะครับเส้นซุ้มประตูแก้ว เพราะ สมเด็จเนี่ยองค์พระนี่เปรียบเสมือนพระประธานนั่งอยู่ในพระอุโบสถ มีซุ้มระฆังครอบไว้ เสียงกังวานเสียงดังไปถึงอเวจีเป็นถึง สวรรค์แล้วก็มนุษย์ทั้งสามภพว่าอย่างนั้นนะครับเสียงระฆังนี้นะครับ เป็นปริศนาธรรมส่วนฐานสามฐานนี้ก็ ศีล สมาธิปัญญานะครับท่านก็ตั้งปริศนาธรรมให้เราได้ศึกษานะครับ ศีลเนี่ยคนเราต้อง มีศีลเมื่อมีศีลแล้วก็ต้องมี สมาธินะครับนี่ ศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาสุดท้ายเห็นไหมครับนี่ ศีลสมาธิปัญญาพิจารณาด้วยใจแยบคาย จึงมี3ฐานนะครับนี่ที่ เจ้าบุคคลสมเด็จท่านพิจารณาเป็นปริศนาธรรมให้เรานะครับ อย่างวันนี้วันมาฆบูชาเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็เลยนำออกมาเห็นไหมครับนำออกมาทำคลิปพิเศษนี้ให้เราเห็น ศีลก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ สมาธิก็หมายถึงว่าเป็นผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลานะครับสงบนิ่งรู้แจ้งนะครับปัญญานี่ก็ใคร่ควรให้ถี่ถ้วนทุกอย่างต้องใช้ปัญญาเหมือนเรามององค์พระเนี่ยเราต้องมองด้วยองค์ปัญญาเราอย่ามองด้วยจิตใจที่เป็นกิเลสนะครับเนี่ยเป็นปริศนาธรรมที่ท่านให้นะครับ ซุ้มระฆังส่วนซุ้มเนี่ยซุ้มข้างนอกที่เราเห็นกรอบกระจกหรือเรามักเรียกว่าขอบกระจกหรือว่า เส้นบังคับพิมพ์แต่อันที่จริงท่านหมายถึงเป็นซุ้มประตูแก้วนะครับ พระอุโบสถเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปหา พระอุโบสถหาพระประธานข้างในเนี่ยต้องผ่านซุ้มประตูแก้วเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับซุ้มประตูแก้วเพราะว่า เป็นเขตพันธสีมานั่นเองนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซุ้มประตูแก้วเนี่ย โจรผู้ร้ายทำอาญาเมืองหลบหนีอาญาแผ่นดินมาอยู่ในพระอุโบสถตำรวจหลวงตามจับไม่ได้นะครับต้องรอให้โจรออกจากเขตพันธสีมา กำแพงแก้วพระอุโบสถก่อนค่อยจับนะครับขนาดนั้น นะครับ นี่คือเป็นปริศนาธรรมที่คนโบราณท่านได้ทำให้พวกเราได้เห็นนะครับนี่ เพื่อนๆดูเนื้อด้านในซุ้มระฆังสิครับเป็นไงครับม้วนไหมครับเนี่ย นี่การม้วนนะครับการม้วนหดเข้าไปด้านในนะคลาสสิกมากนะครับนี่ ดูหน้าอกเขาสิครับเพื่อนๆนี่ผึ่งผายเห็นไหมครับ ปลอมเลียนแบบเจ๊ทำไม่ได้อย่างนี้นะครับนี่ดูงามสง่างามเห็นไหมครับดูองศาท่านนี่วัด สง่างาม สมมาตรกับตัวองค์พระนะครับนี่ ไหลตรงเลยนะครับเนี่ยมือทิ้งลงมาวางไว้ที่หน้าตักนี่ดูองศาการวางนะครับนี่ดูผึ่งผายนะครับ เนี่ยดูขานี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเราเห็นเส้นวาสนาเนี่ย เส้นวาสนาหรือเส้นผ้าทิพย์นี่เลือนลางเห็นไหมครับเนี่ย ขานี่ปลายขานี่ตรงนะครับตรงนี้เลยเนี่ยตามโบราณท่านบอก แล้วก็เป็นถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโบราณท่านบอกครูบาอาจารย์ท่านบอกเข่าด้านนี้นูนใหญ่เรารู้ทั่วไป แต่ฐานนี้นะครับนี่ฐานปัญญานะครับเนี่ย ฐานปัญญามุมนี้ก็จะ สูงใหญ่เห็นไหมครับนี่ สูงใหญ่ ตัดกันเลยนะครับนี่อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่นะครับ ส่วนเราเรียกว่าฐานสิงห์หรือฐานศีลตรงนี้ศีลนะครับนี่ ก็ ดูเป็นลักษณะคมฝานนี่ไหมครับนี่ ดูเป็นลักษณะคมฝาน เห็นไหมครับเพื่อนๆ ศีลสมาธิปัญญาเป็นการบอกปริศนาธรรมให้เกิดขึ้นในตัวองค์พระเราพิจารณาด้วยใจแยบคายเห็นไหมครับ เหมือนมีครั้งหนึ่งเจ้าพระคุณท่านบอกว่า พิจารณามหาพิจารณาพิจารณามหาพิจารณา พิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูฐานนะครับเนี่ยดูฐานหมอนรองสิงห์ตรงนี้นะครับนี่ ดูมนทื่อเลยนะครับ หนึกนุ่มแน่นแกร่งเห็นไหมครับเนี่ย ดูความงาม ดูความงามที่เป็น เอกลักษณ์นะครับดูความงามที่เป็นเอกลักษณ์ ดูความงามที่เป็น สัญลักษณ์แห่งความดีงามขององค์พระนะครับ เราดูเราก็พิจารณานะครับพิจารณาร่วมกัน ด้วยใจที่แยบคายนะครับ ตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านปริศนา ทำให้เรารู้ว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นเช่นไรแล้วก็ซุ้มระฆังนี่ดังไปถึง สามภพอเวจี นรก นะครับแล้วก็มนุษย์โลกแล้วก็สวรรค์นะครับให้เรารู้ให้เราเห็นเห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อเราดู ด้านหน้าอย่างนี้แล้วเราลองมาดูด้านข้างกันนะครับนี่ด้านข้าง เราดูทุกมุมเลยนะครับนี่ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ก็สวยงามนะครับด้านข้างเป็นไงครับด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้สวยงามคือมีหลุมเทพ หลุมเทพการยุบการแยกการแตกอย่างเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามเราดูทุกมุมนะครับดูทุกมุม ดูทุกมุมของการเกิดขึ้นนะครับ เป็นไงครับเนี่ยการปาด การยุบการแยกลักษณะเนื้อเนี่ยเหมือนการปาดจาก ด้านหลังไปด้านหน้านะครับ หรือด้านหน้ามาด้านหลังก็อยู่ที่ว่าเราจะมีองค์ความรู้แบบไหนนะครับ เนื้อนี่ มีการโยไปด้านหน้านะครับนี่เหมือนโยไปกับรอยของการปาดนะครับ แล้วมาดูด้านข้างด้านข้างที่อยู่ด้านใต้ฐานนะครับนี่ เห็นไหมครับ ลักษณะเนื้อเห็นไหมครับเนื้อก็เป็นการโยนะครับ ลักษณะการโยจาก ด้านหลังไปด้านหน้านะครับขอบเนี่ยเราก็ดูว่าจะเป็นการปาดจาก ด้านหลังไปด้านหน้านะครับหรือด้านหน้ามาด้านหลังก็ อยู่ที่องค์ความรู้ของเราแต่พ่อใหญ่มหาเชื่อว่าการปาด ต้องมีการโยของเนื้อพระที่ไปด้านหน้านะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูอีกมุมด้านบนนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยคือเนื้อที่มีลักษณะการโย้ไปด้านหน้าหมดเลยนะครับ นี่คือปูนเปลือกหอยของแท้ได้ดั้งเดิมนะครับ เมื่อเราดู แล้วเรามาดูด้านหลังกันนะครับทีนี้ จุดสำคัญนะครับด้านหลังนี้ไม่ได้เลยนะครับขาดไม่ได้สำคัญนะครับด้านหน้าสำคัญอย่างไรด้านหลังสำคัญด้านข้างก็สำคัญเช่นกันนะครับ ดูการปริแยกก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูด้านข้างนะครับนี่ การปริแยกของเขานะครับ การปริแยกที่สวยงามนะครับ แล้วก็ มีหลุมเทพด้วยนะครับนี่ ผุดขึ้น เราเห็นรอยปูไต่ ที่เป็นธรรมชาตินะครับเรือนรางเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ไม่หนาไม่ลึกจนน่าเกลียดนะครับแต่เรือนรางเบาบางเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ข้างบนขอบข้างบนก็เป็นการปริแยกออกเป็นธรรมชาติทุกข้างเลยนะครับนี่ สีวรรณะท่านก็เป็นสีเปลือกหอยนะครับเหมือนสีเปลือกหอยที่ถูกอากาศมาเป็นร้อยปีนะครับนี่ ถ้าใครไปกระบี่เราจะเห็นลานหินล้านปีนะครับนี่ เปลือกหอยที่กลายเป็นหินแล้วนะครับนี่สีเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถูกลมถูกแดดนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูด้านหน้าอีกรอบนะครับเพื่อนๆดูเป็นไงครับนี่ สมเด็จวัดระฆัง นะครับ สีวรรณะออกเป็นสีเปลือกหอยโบราณเลยนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ